ก็สำหรับวันอาทิตย์นี้นะครับเราต้องออกไปเยือนโอสถสภานะครับซึ่งมีคะแนนตามหลังเราอยู่ 3 คะแนนนะครับ ก็เลกแรกเราพลาดท่านะครับแพ้โอสถสภาในบ้าน2-1นะครับตอนนี้นักเตะก็มีความมุ่งมั่นที่จะไปนะครับเพื่อไปคว้า 3 คะแนนที่บ้านโอสถให้ได้ แต่ว่าก็ต้องยอมรับครับโอสถสภาเป็นทีมที่ดีทีมหนึ่งเลยนะครับก็คงจะต้องเตรียมตัวกันอย่างเต็มที่แล้วก็ ขอให้วันอาทิตย์นี้เราทำทุกอย่างได้สมบูรณ์แบบนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแท็กติกแล้วก็ทุกๆอย่างนะครับก็เชื่อว่าเราจะทำผลงานได้ดีอีกนัดหนึ่งครับ ก็อยากจะให้ไปช่วยกันเชียร์เยอะๆนะครับเพราะว่ากรุงเทพก็ไม่ได้ไกลมากนะครับแล้วก็เชื่อว่าด้วยกำลังใจของ ที่แฟนบอลพยายามส่งให้นักเตะนักเตะจะรับรู้ได้แน่นอนแล้วก็จะพยายามสร้างผลงานที่ดีแน่นอนครับ